อยู่ก็จะ
หมุนปุ๊บผมบอกถ้าศักดิ์สิทธิ์มีจริงปุ๊บแล้วมันก็ทวนน้ำกลับมาอยู่ที่เดิม
ช่วยยังไงล่ะ
วนมาตอนแรกมันหมุนอยู่ตรงนั้นน่ะบ้านหลังนู้นน่ะบ้านลาง มันก็วนอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ไปไหนสักที
หืม
ถ้าศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ผมลอยน้ำไปมันก็ลอยน้ำตาม
อืม
แล้วมีผู้ชายคนเนี้ย เขาเดินไปหน้าเคาน์เตอร์เขาบอกว่าพี่ผมฝากโทรศัพท์กับบัตรประชาชนหน่อย
อืม
แล้วน้องผู้ชายที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเขาก็ทำหน้าเออเออแล้วเขาก็พูดอีกรอบนึงสองรอบนะพี่ผมฝากเออบัตรประชาชนกับโทรศัพท์หน่อยผมจะไปกระโดดน้ำเขาพูดอย่างนี้เราก็ได้ยินเรายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วขังก็ไปมองหน้าทำไมน้องก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม ก็เดินมาพี่ก็เอาบิลไปส่งหน้าเคาน์เตอร์
อ๋อนี่นี่ว่ารอยเท้าเขาเนี่ย
พอเดินมาตรงนี้ปั๊บเขาจะไปยืนอยู่ตรงนู้น
นี่ไง
ใช่
เออ
เนี่ยรอยเท้าเนี่ย
ใช่นี่รอยเท้าเขาแล้วพี่ก็ถามน้องเขาว่าน้องน้องหาอะไรเหรอ น้องครับน้องหาอะไรเหรอเขาก็ไม่พูดตอบเขาก็พุ่งเลย
แล้วแล้วแล้วตอนที่เขาโดดลงไปอ่ะป้าเห็นเขาลอยไปแล้วเขาจมไปหรือว่าเขาไปเกียรตะกายขึ้นหน่อยไหม
เขาว่ายน้ำเขาว่ายน้ำก่อนเลยเขาว่ายเขาตะเกียกตะกายเขาก็ไปเรื่อยเลยลูกค้าก็เห็นไปกลาง
อ่า ครับแล้วเห็นไปสุดสายตาตรงไหน
ตรง
เดี๋ยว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 ค่อยว่ากันครับขึ้นขึ้นขึ้นลำนู้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนครับพอดีมีคนโดดสะพาน เดี๋ยวพี่เขาขึ้นก่อน เอาเอาเอาไปส่งกู้ภัยไหมพี่เบิร์ต
ท่าน้ำวัดแหลมแล้ว
ลงไปทำไม
ทุกเรื่องอะครับ
ฮะ ขอบคุณพี่มากครับ นั่งก่อนนั่งนี้ก่อน
อ่ะ
แล้วไปไหนมา
ครับผม
มันยังไง
ไปกุ้งนางผมจะทดสอบทุกเรื่องที่ผมไม่เข้าใจทำผิด
มาใครมากับใคร มา
ก็หลวงพ่อต่อ เป็นลูกศิษย์แต่ผมทำสิ่งผิดครอบครัวหลายหลายเรื่องนะครับ
ฮะ โอเค โอเค
ขอให้ทุกคนหลวงพ่อโสธรแล้ว ทุกคนแล้วคนไทยอ่ะดีที่ใส่ดีว่ายังเหมือนเดิม
ครับรับแจ้งจากประชาชนครับว่ามีบุคคลกระโดดน้ำบริเวณ ใต้สะพานรถไฟใกล้เคียงร้านอาหารกุ้งนางครับ ก็พร้อมทีมครับไปถึงที่เกิดเหตุ ก็ พลเมืองดีแจ้งว่ามีชายดังกล่าว ฝากบัตรประชาชนแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็กระโดดลงไปในแม่น้ำเลยครับ
ทราบได้ว่าเขาลอยตัวไปตามแม่น้ำเลยนะฮะ
ใช่ครับเขาบอกว่าลอย ลอยมาแล้วก็เกาะผักตบแล้วผมก็ได้แวะมาดูตรงใกล้เคียง ร้านอาหารเก้ามีนาประชาชนที่มาทานข้าวครับเขาบอกว่าเห็นว่ายน้ำอยู่แล้วก็เกาะกอผักตบลอยไป
ระยะเวลาจากจุดที่เขาโดดเนี่ย ไปจนจุดที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยไกลไหมฮะ
ประมาณหนึ่งกิโลครับ
เขาลอยอยู่ในในน้ำ
ใช่ครับ
อืมแล้วเจ้าหน้าที่ประสานอะไรใครไปยังไง
เราก็ทำการประสานพี่ต้องช่างซ่อมเจ็ตสกีของร้านเอกเนก เขาแจ้งว่ามีทีมเจ็ตสกีวันนี้ครับมาขับ เรือเจ็ตสกีเล่นในแม่น้ำบางปะกงก็เลยประสานทีมเข้ามาช่วย ก็ไปเจออยู่ช่วงบริเวณโค้งวัดแหลม
สภาพเขาตอนที่เจอเนี่ยเขาปกติไหมเขาเป็นยังไงฮะ
ก็ดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ดำเนินการยังไงต่อมา
ก็ ทีมเจ็ตสกีช่วยขึ้นฝั่งมาแล้วก็ประสานเจ้าที่ตำรวจรับตัวดูแลต่อครับ
การโดดเฉยๆไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวไปโรงพักเดี๋ยวให้ญาติมารับ
ไปถึงโดดลงไปนะ
ผมว่าเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงถ้าศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง
สวัสดีครับ ได้มีนะ ไปโรงพักไป